คุณจำความรู้สึกนั้นได้ไหมครับ ช่วงวินาทีก่อนที่คุณจะต้องก้าวออกไป present งานสำคัญต่อหน้าผู้บริหาร หรือตอนที่คุณกำลังจะกดปุ่มส่งใบสมัครงานในฝัน ที่คุณคิดว่าตัวเองอาจจะดีไม่พอ หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองชุด มือไม้เย็นเฉียบ และมีเสียงเล็กๆ ในหัวตะโกนว่า หยุดนะ อย่าทำ มันอันตราย ความรู้สึกนั้นแหละครับ คือกำแพงที่สูงที่สุดที่กั้นระหว่างตัวคุณในปัจจุบัน กับตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม พื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนทำงานที่อยากเติบโตจากภายในสู่ภายนอก ผม Breeze เพื่อนร่วมเดินทางของคุณครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่หรือเก่งกาจแค่ไหน นั่นคือความกลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก Fear of the unknown ครับ ในการพัฒนาตัวเอง เรามักได้ยินคำว่าจงก้าวออกจาก ComfortZone ใช่ไหมครับ แต่ไม่มีใครบอกเราเลยว่าก้าวออกไปแล้วมันน่ากลัวขนาดไหน ความไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรรออยู่ มันทำให้ขาเราตาย และเลือกที่จะยืนอยู่ที่เดิม ทั้งที่รู้ว่าที่เดิมมันคับแคบเกินไปแล้วครับ ในพอดแคสต์ตอนนี้ ผมไม่ได้จะมาบอกวิธีกำจัดความกลัวให้หมดไปนะครับ เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้ตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์ แต่ผมจะพาคุณไปเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อความกลัว เราจะมาเรียนรู้วิธีเปลี่ยนความกลัวที่ทำให้คุณหยุดนิ่ง ให้กลายเป็นพลังงานที่ผลักดันคุณไปข้างหน้า โดยเทคนิคทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ทางสมอง ถ้าคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จักแล้ว หายใจเข้าลึกๆ แล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่ หนึ่ง ถอดรหัสความกลัว Fear Decoded สัญญาณของการเติบโตที่ซ่อนอยู่ คุณผู้ฟังครับ ทุกครั้งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสายงาน การเริ่มธุรกิจ หรือแม้แต่การเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาในชีวิต คุณรู้สึกถึงก้อนเนื้อที่เต้นตุบตับอยู่ในหน้าอกไหมครับ มือที่เริ่มเย็น ลมหายใจที่ติดขัด พลินส์หลายคนเรียกมันว่าความกลัว และเลือกที่จะถอยหลังกลับไปหาความคุ้นเคย แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมบอกคุณว่า ความรู้สึกสั่นสะท้านนั้น จริง ๆ แล้ว มันคือเข็มทิศที่กำลังบอกทางไปสู่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมของคุณ วันนี้ใน Whispers Podcast เราจะมาถอดรหัสความกลัวกันครับ หนึ่งจุดหนึ่ง The Lizard Brain เมื่อสมองส่วนสัญชาตญาณหลงยุค ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนครับว่า ความกลัวไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือกลไกการเอาตัวรอดที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์เราครับ เรามีสมองส่วนที่เรียกว่า amygdala หรือที่นักจิตวิทยาชอบเรียกว่า lizard brain ครับ สมองส่วนนี้มันซื่อตรงมาก หน้าที่เดียวของมันคือทำให้คุณรอดชีวิต ในยุคหิน เมื่อคุณเจอถ้ำที่มืดมิด หรือเจอสัตว์แปลกๆ สมองจะสั่งให้คุณกลัวและหนีทันที เพราะนั่นหมายถึงอันตรายถึงชีวิต ภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป แต่ในโลกปี สองพันยี่สิบหก นี้ สิ่งที่ไม่รู้จักส่วนใหญ่ไม่ใช่อันตรายถึงชีวิตอีกต่อไปแล้วครับ การขึ้นไป present งานบนเวที การลงทุนในทรัพย์สินใหม่ๆ หรือการเดินไปทำความรู้จักคนแปลกหน้า สิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้คุณตายครับ แต่สมองเจ้ากรรมดันแปลผลว่ามันคือสัตว์ร้าย มันจึงส่งสัญญาณสั่นสะท้านไปทั่วร่างกาย เหมือนคุณกำลังจะถูกกิน ความลับคือการรู้เท่าทันว่า นี่คือสมองที่หลงยุคครับ มันกำลังใช้ซอฟต์แวร์ยุคหินมาใช้กับโลกยุคดิจิทัล หนึ่งจุดสอง The Compass of Growth ความกลัวคือเข็มทิศไม่ใช่ป้ายหยุด ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าความกลัวคือการทำงานของสมอง Plinth ขั้นต่อไปคือการปรับ mindset ใหม่ครับ ผมอยากให้คุณเลิกมองความกลัวเป็นกำแพงที่ขวางอยู่ตรงหน้า The Comfort Zone Edge ความจริงที่น่าทึ่งคือ การเติบโตจะเกิดขึ้นที่ขอบของ Comfort Zone เสมอครับ หากคุณทำแต่สิ่งที่คุ้นเคย คุณจะปลอดภัย แต่คุณจะอยู่ที่เดิมเป๊ะตลอดไป ทันทีที่คุณรู้สึกกลัว นั่นคือหลักฐานชั้นดีว่าคุณกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งของพื้นที่ที่คุณรู้จัก กับพื้นที่ที่คุณจะเก่งขึ้น Fear as a compass ผมอยากให้คุณเปลี่ยนนิยามของความกลัวให้เป็นเข็มทิศครับ หากคุณถามตัวเองว่า ฉันควรไปทางไหนดี ให้มองหาทางที่คุณรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่ตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน เพราะนั่นคือทางที่ความก้าวหน้าซ่อนตัวอยู่ ความกลัวไม่ได้บอกให้คุณหยุดครับ แต่มันกำลังตะโกนบอกคุณว่า มาถูกทางแล้ว ตรงนี้แหละคือจุดที่คุณจะอัปเกรดตัวเอง ความกลัวไม่ได้บอกให้เราหยุด แต่มันบอกว่าเรากำลังจะโต คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าความกลัวคือสัญญาณของการเติบโต แต่ปัญหาก็คือ อาการทางกายมันรับมือยากเหลือเกิน ใจที่เต้นรัว เหงื่อที่ซึมตามมือ เราจะจัดการกับมันยังไง Plinth ในตอนหน้า ผมจะพาคุณไปดูเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Physiological Reframe วิธีเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าในร่างกายจากความกลัว ให้เป็นความตื่นเต้นโดยที่คุณไม่ต้องพยายามดับมันทิ้ง แล้วพบกันตอนหน้าครับ ตอนที่ หนึ่ง ถอดรหัสความกลัว Fear Decoded สัญญาณของการเติบโตที่ซ่อนอยู่ คุณผู้ฟังครับ ทุกครั้งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสายงาน การเริ่มธุรกิจ หรือแม้แต่การเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาในชีวิต คุณรู้สึกถึงก้อนเนื้อที่เต้นตุบตับอยู่ในหน้าอกไหมครับ มือที่เริ่มเย็น ลมหายใจที่ติดขัด Plinth หลายคนเรียกมันว่าความกลัว และเลือกที่จะถอยหลังกลับไปหาความคุ้นเคย แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมบอกคุณว่า ความรู้สึกสั่นสะท้านนั้น จริง ๆ แล้ว มันคือเข็มทิศที่กำลังบอกทางไปสู่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมของคุณ วันนี้ใน Whispers Podcast เราจะมาถอดรหัสความกลัวกันครับ หนึ่งจุดหนึ่ง The Lizard Brain เมื่อสมองส่วนสัญชาตญาณหลงยุค ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนครับว่า ความกลัวไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือกลไกการเอาตัวรอดที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์เราครับ เรามีสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาหรือที่นักจิตวิทยาชอบเรียกว่า lizard brain ครับ สมองส่วนนี้มันซื่อตรงมาก หน้าที่เดียวของมันคือทำให้คุณรอดชีวิต ในยุคหิน เมื่อคุณเจอถ้ำที่มืดมิด หรือเจอสัตว์แปลกๆ สมองจะสั่งให้คุณกลัวและหนีทันที เพราะนั่นหมายถึงอันตรายถึงชีวิต ภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป แต่ในโลกปี สองพันยี่สิบหก นี้ สิ่งที่ไม่รู้จักส่วนใหญ่ไม่ใช่อันตรายถึงชีวิตอีกต่อไปแล้วครับ การขึ้นไป present งานบนเวที การลงทุนในทรัพย์สินใหม่ๆ หรือการเดินไปทำความรู้จักคนแปลกหน้า สิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้คุณตายครับ แต่สมองเจ้ากรรมดันแปลผลว่ามันคือสัตว์ร้าย มันจึงส่งสัญญาณสั่นสะท้านไปทั่วร่างกาย เหมือนคุณกำลังจะถูกกิน ความลับคือการรู้เท่าทันว่า นี่คือสมองที่หลงยุคครับ มันกำลังใช้ซอฟต์แวร์ยุคหินมาใช้กับโลกยุคดิจิทัล หนึ่งจุดสอง The Compass of Growth ความกลัวคือเข็มทิศไม่ใช่ป้ายหยุด ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าความกลัวคือการทำงานของสมอง Plinth ขั้นต่อไปคือการปรับ mindset ใหม่ครับ ผมอยากให้คุณเลิกมองความกลัวเป็นกำแพงที่ขวางอยู่ตรงหน้า The Comfort Zone Edge ความจริงที่น่าทึ่งคือ การเติบโตจะเกิดขึ้นที่ขอบของ Comfort Zone เสมอครับ หากคุณทำแต่สิ่งที่คุ้นเคย คุณจะปลอดภัย แต่คุณจะอยู่ที่เดิมเป๊ะตลอดไป ทันทีที่คุณรู้สึกกลัว นั่นคือหลักฐานชั้นดีว่าคุณกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งของพื้นที่ที่คุณรู้จัก กับพื้นที่ที่คุณจะเก่งขึ้น Fear as a compass ผมอยากให้คุณเปลี่ยนนิยามของความกลัวให้เป็นเข็มทิศครับ หากคุณถามตัวเองว่า ฉันควรไปทางไหนดี ให้มองหาทางที่คุณรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่ตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน เพราะนั่นคือทางที่ความก้าวหน้าซ่อนตัวอยู่ ความกลัวไม่ได้บอกให้คุณหยุดครับ แต่มันกำลังตะโกนบอกคุณว่า มาถูกทางแล้ว ตรงนี้แหละคือจุดที่คุณจะอัปเกรดตัวเอง ความกลัวไม่ได้บอกให้เราหยุด แต่มันบอกว่าเรากำลังจะโต คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าความกลัวคือสัญญาณของการเติบโต แต่ปัญหาก็คือ อาการทางกายมันรับมือยากเหลือเกิน ใจที่เต้นรัว เหงื่อที่ซึมตามมือ เราจะจัดการกับมันยังไง พลินส์ ในตอนหน้าผมจะพาคุณไปดูเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า physiological reframe วิธีเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าในร่างกายจากความกลัว ให้เป็นความตื่นเต้นโดยที่คุณไม่ต้องพยายามดับมันทิ้ง แล้วพบกันตอนหน้าครับ ตอนที่ สาม The Cost of Playing Small ราคาของการหยุดนิ่งที่แพงกว่าความเสี่ยง คุณผู้ฟังครับ หลายครั้งที่เราไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะเราบอกตัวเองว่าอยู่ที่เดิมนี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้ว แต่ในโลกของความเป็นจริง โดยเฉพาะโลกในปี สองพันยี่สิบหก นี้คำว่าปลอดภัยอาจจะเป็นกับดักที่อันตรายที่สุดก็ได้ครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาคิดเลขกันครับ มาคำนวณบิลค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่าย เพียงเพื่อจะแลกกับการได้ย่ำอยู่กับที่เดิม สามจุดหนึ่ง The Illusion of Safety เมื่อความปลอดภัยคือความเสี่ยงที่ร้ายกาจที่สุด คุณผู้ฟังครับ ในทางเศรษฐศาสตร์ มีคำว่า opportunity cost หรือค่าเสียโอกาส ชีวิตเราก็มีสิ่งนี้เหมือนกันครับ หลายคนมองว่าการไม่ยอมเปลี่ยนงาน การไม่ยอมลงทุน หรือการไม่ยอมพัฒนาทักษะใหม่ๆ คือการ play safe แต่จริง ๆ แล้วมันคือ the illusion of safety หรือภาพลวงตาแห่งความปลอดภัยครับ ความเสี่ยงของการไม่ขยับ ลองนึกภาพว่าคุณยืนอยู่บนบันไดเลื่อนที่กำลังเลื่อนลง แต่คุณเลือกที่จะยืนเฉยๆ เพราะกลัวการก้าวเดิน ผลคือคุณไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับ แต่คุณกำลังถอยหลังไปเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับโลกที่หมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความเสี่ยงระยะยาว การอยู่ใน ComfortZone อาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจในวันนี้ครับ แต่ในระยะยาวคุณกำลังแบกรับความเสี่ยงมหาศาล คือความเสี่ยงที่จะกลายเป็นคนล้าหลัง ความเสี่ยงที่ทักษะของคุณจะหมดอายุ หรือความเสี่ยงที่เป้าหมายในชีวิตของคุณจะค่อยๆ เลือนลางไป เพราะคุณไม่เคยรดน้ำพรวนดินให้กับความกล้าเลย สามจุดสอง Regret Minimization Framework มองย้อนกลับมาจากอนาคต เพื่อที่จะก้าวข้ามความกลัวในปัจจุบัน ผมมีเครื่องมือที่เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้ง Amazon ใช้ตัดสินใจลาออกมาทำธุรกิจครับ เขาเรียกว่า Regret Minimization Framework หรือโครงสร้างการลดความเสียดายครับ จินตนาการตัวคุณในวัย แปดสิบ ผมอยากให้คุณลองหลับตา แล้วนึกภาพตัวเองในอีก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า คุณกำลังนั่งมองย้อนกลับมาที่ตัวคุณในวันนี้ Pause คำถามคือ ระหว่างการที่คุณลองทำแล้วล้มเหลว กับการที่คุณไม่ทำอะไรเลยเพราะความกลัว สิ่งไหนที่จะทำให้คุณเสียใจมากกว่ากันเมื่อถึงวันนั้น ความเจ็บปวดที่ต่างกัน วิทยาศาสตร์ทางจิตวิทยาบอกเราว่า ความเจ็บปวดจากการล้มเหลว จะจางหายไปตามกาลเวลาครับ และมันมักจะกลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าด้วยซ้ำแต่ความเจ็บปวดจากการเสียใจ หรือ regret ว่าทำไมวันนั้นฉันถึงไม่ลอง มันจะกัดกินใจคุณไปตลอดชีวิต และไม่มีบทเรียนใดมอบให้เลย นอกจากความสงสัยว่าชีวิตฉันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะ ถ้าวันนั้นฉันกล้า ความล้มเหลวคือแผลเป็นที่จะหายไป แต่ความเสียใจคือบาดแผลที่ไม่มีวันสมาน ถ้าตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่า ราคาของการไม่กล้าทำอะไรเลยมันแพงเกินไป แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าก้าวใหญ่นั้นมันน่ากลัวเกินใจจะรับไหว Pause ไม่เป็นไรครับ เราไม่จำเป็นต้องกระโดดลงเหวในก้าวเดียว ในตอนหน้าผมจะมาสอนเทคนิคการฝึกกล้ามเนื้อความกล้าให้แข็งแรงขึ้น ด้วยกลยุทธ์ Micro Bravery หรือการฝึกความกล้าวันละนิด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับก้าวใหญ่ในชีวิตคุณ
ตอนที่ สี่ Micro Bravery Strategy ฝึกกล้ามเนื้อความกล้าด้วยก้าวเล็กๆ ผ่านมา สาม ตอนแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกอยากลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง แต่ลึกๆก็ยังรู้สึกว่า ฉันไม่ใช่คนกล้านี่นา หรือฉันไม่ได้เกิดมาเข้มแข็งเหมือนคนอื่น ผมจะมาทำลายความเชื่อผิดๆนั้นครับ เพราะความกล้าหาญไม่ใช่พรสวรรค์ที่ถูกล็อกไว้ให้แค่คนบางคน แต่มันคือกล้ามเนื้อที่คุณ ใช่ครับ คุณนั่นแหละ สามารถฝึกให้มันกำยำขึ้นมาได้ตั้งแต่วันนี้เลย ความกล้าไม่ใช่แต้มบุญ แต่คือการฝึกฝน เรามักเข้าใจผิดว่าความกล้าคือการไม่มีความกลัว แต่ความจริงแล้ว ความกล้าคือการทำทั้งที่ยังกลัวนั่นแหละครับ และข่าวดีก็คือ courage is a muscle ความกล้าหาญคือกล้ามเนื้อครับ วิทยาศาสตร์ของการฝึกฝน นักประสาทวิทยาพบว่า เมื่อเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวทีละน้อย สมองส่วนอะมิกดาลาที่เคยตื่นตระหนก จะเริ่มเรียนรู้ที่จะสงบลง และเส้นใยประสาทในสมองส่วนหน้าจะแข็งแรงขึ้น ยิ่งคุณใช้ความกล้าบ่อยเท่าไหร่ สมองจะยิ่งสร้างความคุ้นเคยกับความไม่แน่นอนได้ดีขึ้นเท่านั้น อย่ารอให้หายกลัวก่อนเข้ายิม คุณจะไม่มีวันได้กล้ามเนื้อฉันใด ถ้าคุณรอให้หายกลัวก่อนลงมือทำ คุณจะไม่มีวันได้ความกล้าฉันนั้นครับ เราต้องเริ่มบริหารกล้ามเนื้อนี้จากน้ำหนักที่เราพอจะยกไหวก่อนครับ สี่จุดสอง Tiny Wins of Courage สะสมแต้มบุญความกล้าจากเรื่องเล็กๆ กลยุทธ์ Micro Bravery คือการปฏิเสธที่จะกระโดดหน้าผาในก้าวแรก แต่เปลี่ยนเป็นการเดินขึ้นบันไดทีละขั้นแทนครับ เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Tiny Wins of Courage หรือชัยชนะเล็กๆ แห่งความกล้าในชีวิตประจำวัน เริ่มจากความไม่คุ้นเคยระดับต่ำ ลองสั่งเมนูที่ไม่เคยรู้จัก วันนี้ลองสั่งอาหารที่คุณอ่านชื่อไม่ออก หรือเมนูที่ไม่เคยคิดจะกินดูครับ ฝึกให้สมองชินกับผลลัพธ์ที่เราเดาไม่ได้ ทักทายคนแปลกหน้าก่อน ลองยิ้มหรือกล่าวสวัสดีพนักงานส่งของ หรือเพื่อนร่วมงานที่เดินสวนกันแต่ไม่เคยคุยกัน ฝึกการรับมือกับปฏิกิริยาของคนอื่นที่เราคุมไม่ได้ เสนอไอเดียในที่ประชุม ไม่ต้องเป็นโปรเจกต์ใหญ่ครับ แค่ลองยกมือถามคำถาม หรือเสริมไอเดียเล็กๆ ดู ฝึกให้เสียงของคุณได้ถูกส่งออกไปในท่ามกลางความกดดัน Compound Effect ของความกล้า ชัยชนะเล็กๆ เหล่านี้จะเข้าไปสะสมอยู่ในธนาคารความมั่นใจของคุณครับ เมื่อวันหนึ่งที่คุณต้องเผชิญกับเรื่องใหญ่จริง ๆ เช่น การตัดสินใจลงทุนครั้งสำคัญ หรือการเปลี่ยนสายงาน สมองของคุณจะค้นหาข้อมูลเก่า แล้วบอกว่า เฮ้ย เราเคยผ่านเรื่องไม่คุ้นเคยมานับร้อยครั้งแล้วนะ ครั้งนี้เราก็น่าจะรอด ก้าวที่เคยดูเหมือนหน้าผา จะดูเหมือนขั้นบันไดที่คุณพร้อมจะก้าวข้ามไปได้ในที่สุดครับ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการกล้าทำเรื่องเล็กๆ ที่ไม่คุ้นเคย เมื่อกล้ามเนื้อความกล้าของคุณเริ่มทำงานแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการติดตั้งซอฟต์แวร์แห่งความสำเร็จลงไปในหัวครับ Pause ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ ผมจะสอนเทคนิคการใช้พลังของจินตนาการที่เหนือกว่าความกังวล ในหัวข้อ Visualizing the Unknown วิธีสร้างภาพความสำเร็จในพื้นที่ที่มืดมิดที่สุด เพื่อให้คุณก้าวเดินต่อไปได้อย่างไร้ความลังเล แล้วพบกันในตอนสุดท้ายครับ
ตอนที่ ห้า Visualizing the Unknown การสร้างภาพความสำเร็จเหนือความกังวล ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับคุณผู้ฟัง เราเรียนรู้ที่จะถอดรหัสสมอง เปลี่ยนอาการทางกายเป็นความตื่นเต้น และฝึกกล้ามเนื้อความกล้า ผ่านก้าวเล็กๆมาแล้ว แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มักจะฉุดรั้งเราไว้ในวินาทีสุดท้ายเสมอ นั่นคือ ภาพในหัวครับ ภาพของความล้มเหลว ที่สมองเราชอบฉายซ้ำๆ วันนี้ใน Whispers Podcast ผมจะสอนวิธีเปลี่ยนม้วนฟิล์มในหัวคุณใหม่ เพื่อให้คุณกล้าก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่รู้จักอย่างมั่นใจครับ ห้าจุดหนึ่ง Why we fear the dark เมื่อสมองชอบเขียนบทสยองขวัญเอง คุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น นั่นเพราะสมองของมนุษย์เกลียดช่องว่างครับ Nature abhors a vacuum. สมองนักเติมเต็ม เมื่อเราเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้จัก สมองไม่มีข้อมูลเก่ามาอ้างอิงครับ และเพื่อความปลอดภัย สมองจึงเลือกที่จะเติมช่องว่างนั้น ด้วยจินตนาการที่เลวร้ายที่สุดไว้ก่อนเสมอ เพื่อเราเตรียมพร้อมรับมือ ติดกับดักจินตนาการ ปัญหาคือ หลายคนติดอยู่ในบทสยองขวัญที่ตัวเองเขียนขึ้นมา จนลืมไปว่านั่นเป็นเพียงหนึ่งในความเป็นไปได้ ไม่ใช่ความจริงที่ต้องเกิดขึ้น การที่เรากลัวอนาคต ไม่ใช่อนาคตมันน่ากลัวหรอกครับ แต่เรากำลังกลัวจินตนาการของตัวเองต่างหาก ห้าจุดสอง Positive Rehearsal การซ้อมใหญ่ในโรงเธียรของจิตใจ ในเมื่อเราห้ามสมองไม่ให้จินตนาการไม่ได้ งั้นเรามาชี้นำจินตนาการให้เป็นประโยชน์กับเราแทนครับ ด้วยเทคนิคที่นักกีฬาโอลิมปิก และศัลยแพทย์ระดับโลกใช้กัน นั่นคือ positive rehearsal หรือการซ้อมภาพลักษณ์เชิงบวกครับ ผมอยากให้คุณลองหาที่สงบสงบ หลับตาลง แล้วนึกถึงสิ่งที่คุณกำลังกลัวในตอนนี้ แต่ครั้งนี้ แทนที่จะเห็นภาพตัวเองล้มเหลว ให้คุณลองฉายภาพใหม่ ช้าๆ เห็นตัวเองกำลังเผชิญหน้า เห็นภาพคุณพูด present อย่างราบรื่น หรือการตัดสินใจลงทุนด้วยความรอบคอบ เห็นตัวเองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างใจเย็น สัมผัสความรู้สึกหลังทำสำเร็จ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดครับ ให้คุณจินตนาการไปถึงวินาทีที่เรื่องนั้นจบลงแล้ว สัมผัสถึงความโล่งใจ ความภูมิใจในตัวเอง และรอยยิ้มที่คุณมีให้กับความกล้าของตัวเองในวันนั้น ลดแรงต้าน Relowering resistance การซ้อมในหัวแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้สมองเริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับสถานการณ์นั้นครับ เมื่อคุณต้องลงมือทำจริง สมองจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราเคยมาที่นี่แล้วในจินตนาการ แรงต้านทางใจจะลดลง และคุณจะก้าวเดินต่อไปได้ง่ายขึ้นอย่างน่าประหลาดครับ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่า ความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จักจะไม่หายไปไหน ตราบใดที่คุณยังเลือกเส้นทางของการเติบโต คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนไม่ได้ไร้ความกลัวนะครับ พวกเขาแค่ตัดสินใจลงมือทำทั้งๆที่ยังกลัวต่างหาก การเปลี่ยนความกลัวเป็นพลังไม่ใช่การฝืนธรรมชาติ แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง และใช้เครื่องมือทางจิตวิทยาที่เราคุยกันในวันนี้ มาช่วยประคองใจให้ก้าวเดินต่อไปได้ สำหรับการบ้านในสัปดาห์นี้ ผมอยากจะชวนให้ทุกคนลองใช้กลยุทธ์ Micro Bravery ครับ ลองหาเรื่องเล็กๆหนึ่งเรื่องที่คุณเคยกลัวหรือไม่กล้าทำ อาจจะเป็นการลองทักทายเพื่อนร่วมงานแผนกอื่นที่คุณไม่คุ้นเคย หรือการลองเสนอไอเดียโง่ๆในความคิดคุณในที่ประชุมดูสักครั้ง ลองทำดูครับ แล้วสังเกตความรู้สึกหลังทำสำเร็จว่า เฮ้ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่นา ความรู้สึกนั้นแหละครับ คือกล้ามเนื้อความกล้าที่แข็งแรงขึ้น ถ้าคุณได้ลองฝึกความกล้าเรื่องไหนไปแล้ว มาคอมเมนต์แชร์ให้ Breeze และเพื่อนๆชาว Whisper ฟังกันบ้างนะครับ ประสบการณ์ของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน กล้าก้าวออกมาก็ได้ครับ และถ้าคุณรู้สึกว่าพอดแคสต์ตอนนี้ช่วยเติมพลังใจให้คุณกล้าเผชิญหน้ากับวันพรุ่งนี้มากขึ้น อย่าลืมกด subscribe กด like และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Whisper Podcast by Breeze ไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มาเติบโตไปด้วยกันในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่อนุญาตให้เสียงกระซิบของสายลม ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของคุณ ขอให้มีความกล้าหาญที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ